สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์ซีเกมส์สองสมัย แน่นอนที่สุดนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีอาชีพ และก็มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานยอดเยี่ยมทีเดียวครับ นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือรวิศ สัมปุณณโชติไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดปตท.สานพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่ม กาบาเม็ดความสุขเติมได้ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดุ๊กรวิศ สัมปุณณโชติ ใครที่เป็นแฟนกีฬายิมนาสติก ในยุคที่อมรเทพแววแสงโด่งดัง รวิศ สัมปุณณโชติหรือว่าน้องดุ๊กนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในขุนพลทีมนั้นนะฮะของยิมนาสติกประเทศไทย และดุ๊กเองก็เป็นลูกศิษย์ที่ผมสอนมาตั้งแต่สมัยที่ ห้าหก ขวบด้วยนะครับย้อนกลับไปนิดนึง
ใช่ครับ
ดุ๊กเป็นคนกรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ เป็นคนกรุงเทพ
เกิดที่โรงพยาบาลอะไรฮะ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
อ๋อ
ใช่
คุณพ่อเป็นนายแพทย์
คุณพ่อเป็นนายแพทย์ใช่
นายแพทย์ประเสริฐสัมปุณโชติ
ใช่ครับ
ดูแลรักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังเก่งมาก ก่อนที่ดุ๊กจะเจอกับกีฬายิมนาสติก
ฮะ
เคยคิดไหมฮะว่าตอนนั้นตัวเองจะต้องมาเป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย
ไม่เคยเลยครับ
ชอบเล่นอะไร
ก็เล่นกับเพื่อน เล่นกับเพื่อนแถวบ้านอะไรเงี้ยครับก็ชอบเล่นข้างนอกบ้านเป็นปกติวิ่งเล่นไป
อืม อืม สนไหม
ซนครับ
อ๋อ
นี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่
คุณแม่จับมาเล่นยิมนาสติก
คุณ ถูกต้องถูกต้อง
เห็นบอกว่ารู้จักยิมนาสติกครั้งแรกนี่ไปที่ไทยญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ต้องอย่างนั้นต้องถามว่าครูฝึกคนแรกเลยที่ดุ๊กเจอ
ก็เป็นอาจารย์รณกรแล้วก็
ผ่องบุรุษ
พองบุรุษใช่แล้วก็อาจารย์ธีรจิต
จันทรเสน
จันทรเสนใช่ครับ
ฝึกอยู่ได้นานขนาดไหนตอนนั้น
น่าจะประมาณสองถึงสามปีได้ครับ
อืม
อืม
เล่นอยู่สองปีแล้วก็เปลี่ยนสนามซ้อม
ใช
มาซ้อมที่ศูนย์ฝึกกีฬาในร่มหัวหมาก
่ ใช่ที่นี่เลย
ถึงมาเจอผม
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็เจออาจารย์คำหนึ่งในลำดับต่อมา
ถูกต้องครับใช่
ตอนนั้นเนี่ยในความรู้สึกผมนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าดุ๊กเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเราพัฒนาค่อนข้างเร็วเกินวัย
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็แมตช์การแข่งขันที่คุณเริ่มแข่งขันรายการแรกเลยที่ดุ๊กลงแข่งขันตอนนั้นเป็นรายการอะไร
ก็คงเป็นเอ่อกีฬาเอ่อชิงแชมป์ประเทศไทย
รุ่นยุวชนนะฮะ
รุ่นยุวชนเลยรุ่นเล็กสุดเลยใช่ครับ
เล็กสุดเลยนะฮะ ตอนนั้นแข่งอยู่สองอุปกรณ์ก็คือฟลอร์กับม้าหู
ใช่ใช่
อ่า เป็นไงบ้างแมตช์นั้น
ตื่นเต้นไม่เคยแข่งมาเลยซ้อมมาอะไรเงี้ยมันก็ตื่นตื่นเต้นนะครับ
<laughs> อ่าอืม อืม
แต่ก็ก็ผ่านไปได้นะครับผ่านไปได้ด้วยด้วยดีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ผลงานเป็นไงบ้างปีนั้น
ก็พอเอาจริงๆจำไม่ได้ว่าได้เหรียญอะไรบ้างแต่รู้สึกว่าเอออันนี้แหละคือประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ยครับ
อ่า ใช่ใช่ จนกระทั่งแมตช์การแข่งขันที่เริ่มใหญ่ขึ้นมาจากชิงแชมป์ประเทศไทยก็ก้าวเข้าสู่การเป็นนักเรียนอาเซียน
ฮะ
ยังจำได้ไหมครับว่าฝึกซ้อมอยู่กี่ปีถึงเริ่มติดนักเรียนอาเซียน
โหเป็นสิบปีเลยครับเพราะผมเริ่มเล่นยิมนาสติกตอนห้าขวบใช่ไหมครับกีฬานักเรียนอาเซียนน่าจะประมาณสิบปี
ใช่ ตอนนั้นการแข่งขันกีฬานักเรียนอาเซียน แข่งขันที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพ
บ้านเรา ถูกต้องครับ
นะครับ ประสบความสำเร็จไหมครับ การแข่งขันรายการนี้
ผมเท่าที่จำได้ประสบความสำเร็จ
ได้มา
อย่างดีเลยครับ
ได้มากี่เหรียญทอง
ก็ทีมได้เหรียญทองนะครับ
ฮะ
individual ก็เป็นศาสตราสุวรรณสารนะณตอนนั้นนะครับส่วนตัวผมเองน่าจะเป็นม้ากระโดดสมัยนี้เรียกโต๊ะกระโดดถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็
อ่าฮะ ครับ ม้ากระโดด โต๊ะกระโดดเดี๋ยวนี้เรียกโต๊ะกระโดด เมื่อก่อนเป็นรองฮอสนะฮะ
ฮะแล้วก็ห่วงห่วงนิ่ง
ครับ อ่า ห่วงนี้คุณแข็งแรงคุณแข็งแรงใช้ได้อยู่
ฮะใช่ครับ
พอเราติดทีมชาติแล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็ภูมิใจนะครับ
คุณพ่อเริ่มโอเคขึ้นไหม
คุณพ่อก็ท่านไปดูแข่ง
เอ้ย
นะ
อืม
ท่านไปดูแข่งเราก็รู้สึกดีแล้วไงครับ
ครับ อืมอืม อืมอืม
ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่อะไรเงี้ยครับ
ฮะ หลังจากที่แข่งขันกีฬานักเรียนอาเซียน แมตช์ต่อไปคือ
ก็ผมแข่งนักเรียนอาเซียนอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี
สองถึงสาม ปีเลยฮะ
ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่ อืม เอางี้นักเรียนอาเซียนปีแรกที่ไทยเป็นเจ้าภาพปีที่สองไปที่ไหนฮะ
ไปที่อินโดนีเซียครับ
เราก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ยังเป็นแชมป์อยู่ครั้งที่สาม
ใช่ครับ ใช่ ตอนนั้นก็กลับมาที่เมืองไทยเหมือนเดิม
เอาย้อนกลับมาที่เมืองไทย
ใช่
ก็ถือว่าประสบการณ์ที่ได้จากการเป็นนักกีฬาตัวแทนของนักเรียนไทย
ฮะ
นักเรียนอาเซียนเนี่ยมันก็สั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆจนกระทั่งคุณเริ่มติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกเลยซีเกม
ใช่ ซีเกม
ที่
ที่เมืองที่เชียงใหม่
เมืองไทยเหมือนกัน
เมืองไทยเหมือนกัน
คือแมตช์การแข่งขันของคุณนี่
ใช่ครับ
เริ่มต้นที่เมืองไทยเลย
ถูกต้องครับ
นักเรียนอาเซียนก็เริ่มที่เมืองไทยก่อน
อือฮึ
ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ที่เมืองไทยเลย
ใช่แล้วครับ
ที่เมืองไทยก็ไปที่เชียงใหม่เลยตอนนั้นเป็นรู้สึกจะเป็นซีเกมครั้งที่สิบแปดธงชาติไทยผืนใหญ่ติดที่หน้าอก
ใช่ครับ ฮะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมาก
ฮะ
ภูมิใจมาก
อืม
แล้วก็เนื่องจากมันเป็นชุดใหญ่ธงชาติไทยผืนใหญ่ของเราครั้งแรก
ใช่
มันก็รู้สึกแล้วก็ในบ้านด้วย
อืม
เราก็รู้สึกกดดันด้วยในส่วนหนึ่ง
<laughs>
นะครับ
ซีเกมครั้งที่สิบแปดที่เชียงใหม่เป็นซีเกมที่ถ้าจะว่าไปแล้วทีมชาติไทยก็ประสบความสำเร็จเราก็ยังเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่ดุ๊กก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในทีมนั้นลงชิงในอุปกรณ์อีกสองอุปกรณ์
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เป็น
ห่วงนิ่ง
กับ
กับม้ากระโดด
ม้ากระโดดหรือโต๊ะกระโดดนะฮะก็จบไปสำหรับการแข่งขันซีเกมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่
ดีมาก
คุณพ่อคุณแม่ไปเชียร์อีกไหม
ใช่ครับไปเชียร์
ขอบสนามเลยใช่ไหมฮะคราวนี้
ใช่ครับ ใช่
ครับทีนี้คุณคิดว่าประสบการณ์ที่คุณได้จากการแข่งขันซีเกมครั้งแรกวางเป้าหมายต่อไปในการที่จะแข่งขันซีเกมอีกกี่ครั้ง
ตอนนั้นจะเอาจริงๆยังไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะเล่นไปอีกกี่ครั้ง
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่า เออ มันมีสิ่งอะไรที่เรายังสามารถทำเพิ่มเติมได้ ฝึกซ้อมให้มากขึ้นได้เพื่อผมคิดแค่ซีเกมครั้งต่อไป
อืม
ณจุดจุดนั้น
อ๋อก็คือมองมองซีเกมนี้ต่อซีเกมหน้าแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม
กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วงของ Hall of Fame มาดูว่าหนุ่มน้อยจากกทมคนนี้นะครับประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมอีกสองปีข้างหน้าได้อย่างไรสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง Hall of Fame ครับ
เราลุยมันมาเป็นหลายปีแล้วอะครับเป็นสิบปี
เป็นสิบปีฮะ
แล้วก็คุณแม่ทุ่มเทมากับเราโดยตลอด
ครับ เขาตั้งใจมาก
ไอ้ความคิดอยากจะเลิกอะมันก็หายไป ก็มาเริ่มใหม่
อืม Hall of Fame สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดปตท.สารพลังใจ Be Bright Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใสทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติกาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับดุ๊กนะครับรวิศ สัมปุณณโชติสุดยอดนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย
ครับ
เจ้าของแชมป์ซีเกมครั้งที่ สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ อ่ะ มาคุยกันต่อเมื่อสักครู่คุยค้างเอาไว้ว่าพอจบจากซีเกมคุณก็วางเป้าไปซีเกมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นซีเกมที่
ที่อินโดนีเซีย
จาการ์ตาเป็นซีเกมครั้งที่
ใช่
สิบเก้า ที่อินโดนีเซีย
ใช่ครับ อืม
เป็นไงบ้างผลงานในครั้งนั้น
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเช่นกันครับ
เราก็ยังได้เหรียญทองในประเภททีมชาย
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนต้องบอกว่ายิมนาสติก ทีมชายแข่งยากมากนะ
ฮะ
หนึ่งคนจะต้องเล่นทั้งหมด หก อุปกรณ์
ใช่ครับ
แล้วก็นำคะแนนที่ดีที่สุดของ ห้า คนแรกมาคิดเป็นคะแนนทีม
ใช่
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าจะพลาดก็พลาดได้แค่คนเดียวในทีม
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะฮะทุกคนต้องเล่นหมด แล้วทุกคนต้องต้องแข็งแรงหมด
ฮะ
นะฮะ เสร็จจากซีเกมสองปีมันจะมีเอเชียนเกมคั่นอีกหนึ่งปี
ถูกต้องครับ
เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ที่กรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ใช่เลย ใช่ครับ
รวิศ สัมปุณณโชติก็เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมชาติไทย
ใช่ครับ
นะครับ เข้าไปตอนนั้นก็มีชุดเกือบชุดเดิมเลย
ชุดเกือบชุดเดิมเลยครับ
อมรเทพแววแสงศาสตราสุวรรณสา
สรัน
สรันสุวรรณสา รวิศสัมปุณณโชตินะฮะ
ประทีป เอกราชจันกรุง
เอกราชจันกรุง
ครับ
นะครับ เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการยิมนาสติกประเทศไทย รอมา ยี่สิบ ปี
<chuckles>
ถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็เป็นเหรียญแรกเลยในการแข่งขันเอเชียนเกมได้จากอมรเทพแววแสงในอุปกรณ์ห่วงนิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชนะจีนแบบเส้นยาแดงผ่านแปด
โอ้ พี่เขา top form มากตอนนั้น
ต้องบอกว่าเก่งจริงๆนะครับแล้วประเภททีมในครั้งนั้นเราเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ ฮะ
ครับ เราก็ชนะอีกหลายหลายต่อหลายประเทศทีเดียว จะแพ้เพียงแค่จีนญี่ปุ่นเกาหลีเท่านั้นเอง
ใช่ ถูกต้องครับ
นอกนั้นก็เป็นทีมชาติไทยละ
ฮะ
เรารู้สึกยังไงบ้างเวลาที่เราได้มีส่วนหนึ่งในการที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมยิมนาสติกในเอเชียนเกม
ก็รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
ฮะ
เล่นในบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ต้องเต็มที่รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจ
ฮะ ครับ
ครับ
จบจากเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ที่ประเทศไทยถัดมาอีก สอง ปีก็จะเป็นซีเกมครั้งที่ ยี่สิบ ที่บรูไน
ใช่ครับ
แต่ว่าบรูไนไม่จัดยิมนาสติก
ฮะ
เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพอถัดไปอีก สอง ปีข้างหน้ากลายเป็น สี่ ปีเลยจะไปตกซีเกมที่มาเลเซีย
ฮะ มาเลเซีย ใช่
แต่ว่าซีเกมที่มาเลเซียเป็นความทรงจำที่อาจจะไม่ค่อยสวยงามสำหรับยิมนาสติกประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น
ครับ เราเสียแชมป์เป็นครั้งแรก
ในรอบ สิบ ปี
ฮะใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นคือตั้งแต่รุ่นผมมา
ใช่ครับ
รุ่นผมรุ่นธีรัตน์ไล่มาจนถึงอมรเทพศาสตราแล้วก็
ใช่ครับ
พอไปที่มาเลเซียสมาชิกในทีมตอนนั้นอมรเทพยังเล่นอยู่ไหม
เล่นครับ พี่หมูยังเล่นอยู่
นะแต่ว่าเป็นช่วงท้ายๆของอมรเทพแล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะครับเป็นเหรียญเงินที่ไม่อยากคล้องเลยถูกไหมฮะ
<chuckles> ก็จะว่าอย่างนั้นก็ก็เป็นไปได้ครับใช่
เสร็จแล้วพอเสร็จจากซีเกมครั้งที่มาเลเซียจริงๆแล้วชีวิตการเป็นนักกีฬายิมนาสติกของดุ๊กเอง ก็ยังวางแผน
ใช่ครับ
ที่จะเล่นต่อไป
ใช่ครับ
ก็คือเอเชียนเกมที่ปูซาน
ถูกต้องครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็พอดีตอนนั้นผม ก็ใกล้จบ การศึกษาจากมหาวิทยาลัย
อือฮึ
ครับที่จุฬานะครับผมก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่า ผมเล่นกีฬากับการเรียน ทำมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ผมจบปริญญาตรีแล้วผม รู้สึกว่าเออเราประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนแล้วส่วนหนึ่ง เราอยากจะลองดูว่าทางด้านกีฬาเราจะไปได้ที่สุดแค่ไหนแล้วก็ขอท่านว่า ผมขอ เล่นกีฬาเต็มๆอย่างเดียวเลยอีกหนึ่งปีแล้วมาดูว่าผมสามารถที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่เพื่อที่จะไปปูซานหลังจากนั้นได้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้ไปปูซาน
ก็ ก็ทำการคัดตัว
ครับ
ฝึกซ้อมเต็มที่
ครับ
โค้ชสมัยนั้นก็ส่งไปแข่งเพื่อเพิ่มประสบการณ์เพื่อที่จะให้
อืม
เราพีคที่สุดนะตอนที่จะคัดตัวไปปูซาน
ครับ
พอไปถึงจุดนั้นเรา ก็ลงคัดตัวกับเขา
อือฮึอือฮึ
แล้วก็สุดท้าย ก็ไม่ได้ผ่านการคัดเลือกตัวเพื่อเป็นทีมชาติเพื่อที่จะไปปูซาน
ครับ ก็เลยต้องหยุดเส้นทางชีวิตการเป็นนักกีฬายิมนาสติกไว้เพียง่แค่นั้นตลอดระยะเวลาที่การที่คุณเป็นนักกีฬาทีมชาติมาคุณมีความรู้สึกว่าคุณได้อะไรจากกีฬายิมยิมนาสติก
ใช ก็ ความมีระเบียบวินัย
แน่นอนนักกีฬายิมนาสติกต้องมีระเบียบวินัยครับ
ความ ใช่ความตรงต่อเวลา
ครับ
แล้วก็ความอดทน
สามอย่างนี้เป็นหัวใจเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่
ครับ แต่อาจารย์ตู่จะบอกดุ๊กว่าตอนสมัยที่ดุ๊กเด็กๆเนี่ยดุ๊กเล่นไปแล้วก็ร้องไห้ไป
<laughs> ใช่
จริงจริงไหมฮะ
จริงครับ
นะฮะ
จริง
ตอนนั้นความที่คุณร้องไห้นี่เพราะว่าคุณไม่เข้าใจว่าทำไม อาจารย์ตู่ทำไมอาจารย์คำนึงถึงดุดุดุกขนาดนั้นทำไมถึงต้องบังคับให้ทำ เป็นร้อยๆเป็นสองร้อย
ฮะ
สามร้อยครั้ง
ครับ
ตอนนั้นไม่เข้าใจแต่รู้ว่าเหนื่อยเหลือเกิน
ไม่เข้าใจ ใช่รู้แค่นั้น
เคยคิดอยากจะเคยคิดอยากจะเลิกเลยซ้ำไป
โอ้หลายครั้งมากครับหลายครั้ง
<laughs> แล้วพอคิดอยากจะเลิกแล้วมันกลับมาเล่นได้ยังไงอ่ะ
มันมีความรู้สึกว่า เรา เราลุยมันมาเป็นหลายปีแล้วอะครับเป็นสิบปีแล้วก็
เป็นสิบปีฮะ ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือเราก็มองคุณแม่คุณแม่ทุ่มเทมากับเราโดยตลอด
เขาตั้งใจมากฮะ
และเขาก็ อยากจะเห็นเราประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ไอ้ความคิดอยากจะเลิกอะมันก็หายไปแล้วก็มาเริ่มใหม่
อืม สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จจนได้กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าสุดยอดนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองซีเกมสองสมัยคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานนะครับปัจจุบันก็มีงานมีการทำมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตมากมายเหลือเกินสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง
ครับ
To Be On ครับ
ถ้าลูกผมมีความสนใจในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะสนับสนุนเขาเต็มที่
ครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นยิมนาสติกวอลเลย์บอลกรีฑาอะไรก็ตามแต่ที่เขาสนใจ
ใช่ครับ อะไรก็ได้ครับที่เขาสนใจ
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับรวิศ สัมปุณณโชติสุดยอดนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย เจ้าของแชมป์ซีเกมส์สองสมัย
ครับ
พูดถึงเรื่องการเรียนกับการเล่นกีฬาที่มันค่อนข้างสวนทางกัน แต่ว่าท้ายที่สุดเราก็สามารถที่จะจบปริญญาตรี
ครับ
นะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่ครับ
ในคณะวิทยาศาสตร์ด้วยเอกธรณีวิทยา
ฮะ
เริ่มเข้าทำงาน
ครับผม
ครั้งแรกที่ไหนฮะ
ที่บริษัทยูโนแคลประเทศไทยสำรวจและผลิต
อืม ครับ
ครับ
ตอนนั้นเข้าไปเขาให้ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็เป็นนักธรณีวิทยา
ครับ
นะครับดูข้อมูลแปลข้อมูลหลุมหลุมเจาะ
ฮะ อืม อืม
ที่เจาะเพื่อหาก๊าซและน้ำมัน
ครับ
ในอ่าวไทยนะ
ครับ หลังจากที่ทำยูโนแคลได้กี่ปีถึงถึงควบรวมกับเชฟรอน
อ่าประมาณ สี่ห้า ปีได้
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็เป็นสังกัดเชฟรอนละ
ใช่เชฟรอนประเทศไทย
นะครับ ตอนนี้ดุ๊กเองก็อายุ สี่สิบ
สี่สิบ เข้า สี่สิบเอ็ด แล้วครับ
เข้า สี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะแต่งงานแล้ว
ใช่ครับ แต่งงานแล้วครับ
ภรรยาเป็นใครฮะ
ก็อ่าชื่อคุณเอ๋ครับเป็น
ฮะบอกชื่อได้ บอกชื่อได้ครับ
เบญจลักษณ์สอนจังหวัดนะครับ
ฮะ ไปเจอกันที่ไหนฮะ
เจอกันที่ตอนเรียนปริญญาโท
เห็นว่าปัจจุบันมีลูกสาวหนึ่งคน
ใช่ครับ
น่ารักมากเลย โอ้ กำลังช่างพูด กำลังคุณพ่อหลงเลย
ใช่
แล้วเคยคิดไหมครับว่าลูกสาววัยสามขวบของเราเกิดโตขึ้นมาเขาเกิดอยากจะเป็นนักยิมนาสติกขึ้นมาทำไง
ก็สนับสนุนเต็มที่ครับ คือถ้าเขาผมมีความคิดแบบนี้ครับ
อืม
ถ้าลูกผมมีความสนใจ
ครับ
ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะสนับสนุนเขาเต็มที่
ครับ ไม่ว่าจะเป็นยิมนาสติก วอลเลย์บอลกรีฑา
ใช่ครับ
ว่ายน้ำ อะไรก็ตามแต่ที่เขาสนใจ
อะไรก็ได้ครับที่เขาสนใจ
เปิด open เลยนะฮะแล้วคุณแม่เขาโอเคไหมฮะ
ใช่ครับ เหมือนกันครับ
ทีนี้ผมถามอย่างนี้ฮะ ถามว่าถ้ามีเด็กและเยาวชนที่ดูรายการนี้อยู่ เขาเกิดสนใจ อยากจะเป็นนักกีฬายิมนาสติก ที่มีความสามารถแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่ดุ๊กทำได้
ครับ
เขาควรจะต้องเริ่มต้นตอนกี่ขวบ
เริ่มตั้งแต่ เด็กๆเลยได้ครับสี่ขวบห้าขวบถ้าร่างกายเขาพร้อมอะไรเงี้ยครับ
ห้าขวบ ครับ อืมอืมอืม
แล้วปัจจุบันนี้ก็มีหลายสนามกีฬาที่มีความพร้อมที่จะฝึกเด็กตั้งแต่เล็กๆขึ้นมา
เรื่องของอุปกรณ์รองรับใช่ไหมฮะ
ใช่ ความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับดีกว่าสมัยก่อนเยอะเลย
ก็ ใช่ รุ่นเรานี่ตกปุ๊บเจ็บเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ตกแล้วเจ็บเลยเจ็บแล้วเจ็บนานด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ <laughs> ครับผม
ครับทีนี้มันมันมันมีอยู่อย่างหนึ่งฮะที่นักกีฬาหลายคนอาจจะอาจจะคุ้นเคยแล้วก็คือการเล่นกีฬากับการบาดเจ็บ
อืมฮะ
ดุ๊กดูแลตัวเองยังไงบ้างเวลาที่ต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา
ก็สมัยก่อนก็คือเวลาเราบาดเจ็บก็แน่นอนต้องไปพบคุณหมอใช่ไหมครับแล้วก็ดูแลรักษาตัวเอง
ใช่ ครับ
หมั่นพบคุณหมอไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันไอ้ตอนที่เราซ้อมกีฬาเราก็ต้องยังเล่นอยู่
ครับ
ภายใต้การดูแลของโค้ชผู้ฝึกสอนเขาก็จะแนะนำเราได้ว่าเรายังสามารถฝึกซ้อมตรงไหนได้ในขณะที่เรามีอาการบาดเจ็บ
อืม อือฮึ ครับตลอดระยะเวลาที่คุณเล่นทีมชาติยิมนาสติกมาคุณคิดว่าคุณได้ได้อะไรจากกีฬายิมนาสติกนอกเหนือจากการที่ได้รับอัดฉีดเวลาที่คว้าเหรียญทองมา
ก็ได้รับประสบการณ์มากมายนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบคือผมมันเป็นเหมือนทั้งชีวิตของผมด้วย
อือฮึ ครับ
ก็ได้หล่อหลอมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวผมในวันนี้อะไรเงี้ยมีความอดทนมันก็ยังใช้ในการทำงาน
อืม ครับ
ความมีระเบียบวินัยที่เราพูดกันเมื่อกี้
อือฮึอือฮึ
นะครับก็ใช้ในการเรียนหนังสือการแบ่งเวลาในการเล่นกีฬาด้วย
ครับ
ก็หลายๆอย่าง
สุดท้ายอยากจะให้ดุ๊กขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่เขาเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ดุ๊กอยู่ตอนสมัยที่ดุ๊กเป็นทีมชาติครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอย่างอื่นขอบคุณอาจารย์ตู่
ครับ
ที่อุตส่าห์นึกถึงเชิญผมมาในรายการแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติยิมนาสติกสมัยก่อนแล้วก็ทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติสมัยปัจจุบันรวมถึงทีมชาติทุกๆคนนะครับก็กำลังใจของคนไทยทุกคนมีส่วนสำคัญมากให้พวกเราทีมชาติมีแรงสู้ต่อไป
ยินดีครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขณะฝึกซ้อมหรือขณะแข่งขันนะครับมีส่วนช่วยมากๆเลยต้องขอบคุณจริงครับ
ฮะ คนที่คุณจะต้องขอบคุณอย่างมากๆอีกคนหนึ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คืออาจารย์คำนึงอมรนรชัย
คุณ ถูกต้องครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นเป็นโค้ชประจำตัวคุณเลยสอนมาตั้งแต่เด็กๆห้าขวบจนกระทั่งถึงติดทีมชาติ
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้นะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า
ขอบคุณครับ
Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าดุ๊กเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนรายการเรานะฮะแล้วก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของบรรดานักกีฬายิมนาสติกรุ่นหลังๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
แล้วรูปนี้เป็นรูปที่สวยมากเลยผมเลือกรูปนี้เพราะว่าเป็นรูปที่ดุ๊กถนัด
ใช่
กางเขนเหล็กยกฉาก
ฮะ
ถือว่าเป็นท่าที่ยากอีกท่าหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ชาโตเดอาร์ตนำไปใส่กรอบให้ เอาไปประดับไว้
ครับผม
ที่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าที่ทำงานก็ได้ เอาไปให้ลูกๆที่บ้านดูนะครับ สุดท้ายวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ดุ๊กสละเวลามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน เราจะติดตามต่อไปนะครับว่าลูกสาวดุ๊กจะเล่นยิมนาสติกหรือเปล่านะครับ
ครับยินดี
วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเช่นกัน
ขอขอบคุณรวิศ สัมปุณณโชติ สุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย เจ้าของแชมป์ซีเกมส์สองสมัย ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจ และติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่านักกีฬาคนหนึ่งกว่าที่จะผ่านจุดสำคัญของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬา จะต้องอาศัยความอดทน และก็ความมีวินัยสูงทีเดียวรวิศเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีความอดทน และก็มีวินัยสูงมากครับ แต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น ปตท เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กาเบเมด การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาร์ส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆ รายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามเรามาเป็นที่หนึ่งตอนนั้นก็ตกใจกลัวจะได้เหรียญทอง
ครับ อ่าอ่าอ่า
<laughs> เพราะไม่ได้หวังค่ะแต่ว่าจีนเขาแรงไม้สุดท้ายก็เลยได้เหรียญเงิน
อ่าฮะฮะ ครับ ต่อไป
แข่งกันต่อไปก็ก่อนจะเข้าเอเชียนเกมเจอชิงแชมป์เอเชียก่อนค่ะ
เอเชียนเกมครั้งต่อไป อืมอืม
เราไปล้างแค้นสำเร็จ
อ่าชนะจีนชนะญี่ปุ่นแล้วนะอ่า
จีนชุดนี้แหละค่ะชนะจีนชนะญี่ปุ่นชนะค่ะชนะหมดเลย
อ่าอ่าอ่า อืม
เราก็ได้แชมป์ชิงแชมป์เอเชียสามสมัยค่ะ
ครับ